ท่านผู้ชมครับเราไปกันที่อยุธยาครับอันนี้หนีตายระทึกเลยทีเดียวเมื่อเกิดเพลิงไหม้เนี่ยวอดไปจำนวน2หลังนะครับเจ้าของเนี่ยถึงกับใจสลายเลยทีเดียวเมื่อแมว 24 ตัวนะครับถูกย่างสดดับนะครับคากรงเลยทีเดียวไปดูกับเหตุการณ์นี้ครับเกิดขึ้นเมื่อเวลา 3 นาฬิกาของวันนี้นะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจของสภ.พระนครศรีอยุธยาครับได้รับแจ้งว่าเกิดเหตุเพลิงไหม้บ้านเรือนประชาชนในชุมชนต้นสตือนะครับในตำบลนะครับคลองสวนภูอำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจึงได้รีบรุดไปทำการตรวจสอบพร้อมด้วยรถดับเพลิงของเทศบาลเมืองอโยธยาและก็เทศบาลนครพระนครศรีอยุธยาจำนวนกว่า 10 คันนะครับในที่เกิดเหตุเนี่ยภายในชุมชนมีบ้านเรือนเนี่ยปลูกติดกันเนี่ยหลายหลังนะครับและในบริเวณที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นซอยแคบรถดับเพลิงครับไม่สามารถที่จะเข้าไปถึงบริเวณจุดเกิดเหตุได้นะครับจึงได้ทำการลากสายนะครับและเข้าไปที่บ้านต้นเพลิงครับพอพบว่าเพลิงเนี่ยกำลังลุกไหม้บ้านไม้นะครับแล้วก็มีการลุกลามเนี่ยไปยังบ้านใกล้เคียงอีก2หลังนะครับเจ้าหน้าที่ครับจึงได้ระดมการฉีดน้ำเพื่อทำการควบคุมเพลิงนะครับใช้เวลาประมาณสัก1ชั่วโมงก็สามารถควบคุมเพลิงไว้ได้หลังจากที่เพลิงสงบแล้วนะครับก็ได้ทำการตรวจสอบเนี่ยพบว่ามีบ้านเรือนเนี่ยได้รับความเสียหายจำนวนทั้งหมด2หลังนอกจากนี้นะครับก็ยังพบซากแมวเนี่ยกว่า 24 ตัวนะครับที่ถูกขังไว้ในกรงเนี่ยถูกไฟเนี่ยคอกนะครับจากการสอบถามนะครับนางจุธามาศอายุ 65 ปีได้เล่าไว้อย่างนี้ครับว่าตนเองเนี่ยพักอาศัยอยู่กับแม่นะครับอายุ 82 ปีส่วนบ้านต้นเพลิงเนี่ยเป็นห้องของน้องนะครับก็คือนางจำลองอายุ 62 ปีซึ่งเป็นน้องสาวแล้วก็มีอาการป่วยจิตเวชแล้วก็ปลูกบ้านเนี่ยแยกออกไปนะครับช่วงที่เกิดเหตุเนี่ยได้ยินเสียงน้องสาวเนี่ยร้องตะโกนว่าไฟไหม้ก็จึงรีบออกมาดูก็พบว่าไฟเนี่ยโหมอย่างรุนแรงนะครับจึงได้รีบพาแม่เนี่ยหนีออกจากบ้านนะครับจากนั้นเองนะครับก็พยายามจะเข้าไปทำการช่วยแมวที่ขังไว้ในกรงเนี่ย24 ตัวนะครับแต่ก็ไม่สามารถที่จะช่วยได้นะครับเพราะว่าเพลิงเนี่ยแม่มันลุกลามอย่างรวดเร็วแล้วก็รุนแรงด้วยส่วนสาเหตุเนี่ยก็อาจจะมาจากน้องสาวของตนเองเนี่ยที่มีอาการป่วยทางด้านจิตเวชเนี่ยเป็นคนชอบจุดยากันยุงเวลานอนนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจพิสูจน์หลักฐานครับของพระนครศรีอยุธยาก็เตรียมที่จะเข้าทำการตรวจสอบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับเพื่อหาสาเหตุการเกิดเพลิงไหม้และจะดำเนินการนะครับตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป อันนี้นะครับแม่ต้องบอกว่าพี่น้องเนี่ยเขาปลูกบ้านติดกันนะครับส่วนน้องสาวก็คือนางจำลองเนี่ยได้มีการแยกตัวออกไปเพราะว่าน้องเนี่ยป่วยเป็นจิตเวชนะครับหลังจากนั้นเนี่ยน้องสาวของตัวเองที่ป่วยเนี่ยชอบจุดยากันยุงเวลานอนนะครับก็คาดว่านะพี่สาวก็คาดว่าน้องคนนี้อาจจะนอนหลับแล้วเผลอไปจนกระทั่งเกิดเพลิงลุกไหม้นั่นเองนะครับเหตุการณ์นี้นะครับก็มีแมวเนี่ยเสียชีวิตไป 24 ตัวครับก็ขอแสดงความเสียใจนะครับกับคนรักแมวด้วยครับไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนกันนิดนึงครับ
ค่ะ น่าจะยากันยุงล้ม
เหรอ
แล้วห้องเขาตุ๊กตาเยอะมากเลยค่ะ
อืม เหรอจุดยากันยุงให้ใคร
เขาว่าจุดตัวเขาเองอะค่ะเขานอนอยู่คนเดียว
เหรอ ไม่มีมุ้งเหรอ
มีค่ะ แต่เขาก็จุด หัวสมองไม่ปกติ
ชอบ อืม เหรอ ตอนนั้นอยู่กี่คน
อยู่ใครหมายถึงตัว
ในบ้านเราอ่ะ
สามค่ะทั้งหมด
มีใครมั่งอ่ะ
ก็แม่
แล้วก็
นอนอยู่กับตัวเองนี่แต่น้องสาวนอนคนเดียว
อ่า ประชูนอน
ใช่ใช่
อยู่กับนอนกับแม่ประชูอ๋อแล้วเห็นไหมตอนนี้มันลุกตัวแรกครั้งแรกเป็นไงสภาพอ่ะสภาพเลย
เห็นแต่ตอนเขาเรียกมันไฟลุกโชนแล้ว มันร้องโวยวายโอ๊ยโอ๊ยไฟไหม้ไฟไหม้ก็วิ่งไปก็ไม่ทันแล้วค่ะ มันลุกเยอะแล้ว
เหรอ ไหวเหรอ
ค่ะตุ๊กตาเยอะมากห้องมันเก็บสะสมไว้นะ
อ๋อมันติดอะไรก่อนนะตอนนั้น
ไม่เห็นค่ะไม่เห็นเรียกว่าไปเห็นก็มัน
เหรอ
ไหม้ ลุกไม่เห็นอะไรแล้ว
เหรอ ตอนนี้สงสารแมวอ่ะ
ใช่
ฮะ
ใช่
แมวทำไงอ่ะ
ก็ตายหมดคือวิ่งไปจะไปเปิดกรงก็ไม่ทันแล้วอ่ะ มันลุกหมดไฟ มันลุกขึ้นหลังใหญ่แล้วมันกระเด็นลงมาแล้ว แมวอยู่แถวหลังบ้านบ้านที่หลังใหญ่นะคะ
กี่ตัว
24 ตัวค่ะ
โอ้แล้วมันอยู่ยังไงอ่ะ
อยู่ในกรงหมดเลย
แล้วตอนนี้เป็นไงพอทราบยัง
ยังไม่ได้เข้าไปดูแต่ก็คิดว่าตายหมดแล้ว
เหรอ
ครับ
โอ้โหนอนเรานอน
นอนแล้วเรามันลุกยังไงหรือมันตื่นมาเราเจอยังไง
มันมองแหน่มาอะไรมันแหน่
ครับครับ มันไหม้ช่วงไหนช่วงในห้องหรือกลางบ้านหรือนอกบ้าน
บ้านเขา
อ๋อไม่ข้างบ้านอ๋อหลังใหญ่ก่อนอ๋อ